สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับพามาดูควายสวยนะครับแห่งตำบล เจดีย์อำเภออู่ทองครับตอนนี้ นะครับตอนนี้ก็น้ำท่วม ตอนนี้ก็ มาเลี้ยงที่บนถนนนะครับ โอ้โหสวยๆทั้งนั้นนี่ตัวนี้สวยมากครับตัวนี้ โอ้โหสวยๆทั้งนั้นครับ โอ้โห และมีกี่ตัวลุง
มี11ครับ
10 ตัวแล้วไปทิ้งไว้ที่ไหนปล่อยที่ไหนล่ะ
บ้านผมอยู่นี่
โอ้ เขาท่า
ปกติคือกินในที่เราเองแต่นี่น้ำมันท่วม
11 ตัวใช่ไหม
ครับ
โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย และที่นี้ตัวเท่าไหร่ซื้อมาน่ะล่ะ
เป็นตัวแม่มันเป็นควายที่ไถ่ชีวิตกันมาครับ
ถ่ายชีวิตโคมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ตอน
แล้วเราก็มาเลี้ยงทำพันธุ์ต่อ
ใช่ใช่
โอ้ของเรามีกี่ตัวอะไรที่นี่ไอตัวเรา ไอตัวผู้สวยจริงๆไอตัวเนี้ย
ตัวผู้นี่ยืมของน้องที่รู้จักกันมา
โอ้มาทำพ่อพันธุ์เนาะ
ใช่ครับครับ
โอ้ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ตัวนี้เราชี้ราคาเนี่ย
หมายถึง
ตัวผู้นี่ฮะ
ผมไม่ทราบราคายังไม่เคยขาย
ล่ะและตัวเมียของเราขายไหม
ไม่ได้ขายเลยครับ
เราเอาลองเลี้ยงดูใช่ป่ะ
ใช่ผมเลี้ยง
เลี้ยงมานานยัง
มาได้2-3 ปี
โอ้โห ผมก็ว่ายังอยากจะเลี้ยงสักหน่อยนะแต่ราคามันก็สูงเนาะ
ก็ถ้ามันเป็นควายที่เขาทำประกวดพวกนั้นจะแพง
แพงอันนี้ควายแบบนี้เท่าไหร่ครับผม
ตอนผมถ่ายชีวิตตัวแม่มาเนี่ยควายประมาณ2 ปีเขาขายอยู่30,000
30,000เนาะ
ครับ
โอ้โหนี่ตัวใหญ่แล้ว ตัวนั้นกำลังจะออกลูกหรือมั้งไอ้ตัวนั้นเนาะ
มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันมีอะไรห้อยตรงก้นน่ะคือ
กำลังจะออกลูกป่ะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันออกแล้ว ลูกมันตายแล้วลูกมันค้างครับ
อ๋อโลคางอันนะ
ครับยังไม่ได้ล้วงออก
โอ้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  นี่มีกี่ตัว11 ตัว
ใช่ครับ
โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยนะหาดูยากครับตอนนี้ เห็นแต่เห็นพึ่งผมเคยเห็นเนี่ยเห็นที่แถวบ้านเรานะ
ครับ
แถวอื่นมีแต่งัวเต็มนี่
เดี๋ยวนี้มัน มีน้อยแล้ว
มีน้อยแล้วนะ
ครับมีน้อยแล้ว
นี่กาวว่าจะเลี้ยงจักฝูงนะ
ต้องมีที่น่าเลี้ยงครับควายก็จะผมว่ามันเลี้ยงง่ายกว่าวัวนะ
ล่ะ ล่ะ เลี้ยงง่ายกว่างัว
ใช่ครับคือมันอยู่ง่ายกว่าแต่ว่าถ้าให้ดีคือต้องมีน้ำอะไรให้มันเลี้ยงครับ
ต้องมีน้ำเนาะควายมันชอบน้ำอยู่แล้วนะ
ใช่ฮะ
หญ้าก็งามสีเออ โอ
แต่มั้นสามารถเปลี่ยนไอ้พวกอาหารหยาบเนี่ยที่คุณภาพต่ำเนี่ยเป็นเนื้อได้ดีกว่าวัว
อ๋อมันความสำคัญอย่างนี้นะ
เหมือนอย่างว่า กินอาหารกินที่มันเหมือนกันเนี้ย
เออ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 
ควายกับวัวควายจะอ้วนกว่า
ควายจะอ้วนกว่าใช่ไหม
ใช่ครับเพราะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ระบบ
ระบบการย่อยของมันใช่ไหม
ย่อยของมันดีกว่า
มีอยู่11ตัวทั้งหมดเนาะ
ใช่
โอ้โหแล้วจะขายเท่าไหร่ขายไหมตอนนี้
เออยังไม่ได้คิดขายเลย
แล้วนะเก็บไว้เยอะๆก่อนเนาะ
ครับ
โอ้โหแต่ก่อนทำอะไรมาจากบอกจะเลี้ยงวาเนี่ย เลี้ยงควายเนี่ย
ผมก็ทำงานบริษัทแล้วก็ ทำส่วนตัวนะเมื่อก่อน
โอ้ก็เลยออกมาเลี้ยงนี่
ก็กลับมาอยู่บ้านแหละก็คือเมื่อก่อนผมเรียนจบก็ทำงานที่อื่นไปเรียนที่อื่นทำงานที่อื่นตลอด
โอ้ทำ มันละ เออ โอ
แล้วก็กลับมาเนี่ย
้ถ้ามีคนมาแบ่งขายไหมหรือยังไม่ขายตอนนี้
มีคนมาถามเหมือนกันแต่ก็ยังบอกว่ายังไม่ขาย
ยังไม่แบ่งเนาะให้ได้เยอะๆก่อนใช่ไหม
เลี้ยงเองเนี่ยเลี้ยงเองเลย
ให้มันได้เยอะๆก่อนเนาะ โอ้ก็ท่า
ปกติผมก็เลี้ยงอยู่ในแปลงเนี้ยครับ
แปลงนานี่แถวนี้นะ
ใช่ครับตอนนี้น้ำมันท่วม
แล้วคอกวัวคอกควายอยู่นู่นนะ
ครับ
บ้านตรงไทยแล้วนะ
ใช่ครับ
โอ้บ้านพี่เขาอยู่ตรงนั้นนะ นะ เดี๋ยวถ้าพี่เขาได้เยอะๆแล้วพี่เขาจะแบ่งให้ใครสนใจก็มาหาเขาพี่ที่ บ้านใหม่พาณิชย์เนี่ย ตำบลเจดีย์เนาะ
ตำบลเจดีย์
ตำบลเจดีย์อำเภออู่ทองเรา
ปีนี้น้ำท่วมมาก
ปีนี้น้ำท่วมมาก ก็ลองเลี้ยงดู
พี่ไปไหนมา
แล้วบ่อปลานี่ปลาออกหมดป่ะ
ออกหมดครับ
ออกหมดที่ของเราเองใช่ไหม
ใช่
โอ้ โหลงทุนไปหลายตังค์นี่กี่ไร่แล้วพี่ ของพี่เนี่ย
ที่บ้านมัน 30 ไร่
ที่ตรงนี้ 30 ไร่ตรงนี้นะ ไปหมดละ
ก็ตรงนี้ไปจนถึงแนวแต่ยังไม่ถึงถนนดีนะแนวที่เห็นมีผักริ้วๆอ่ะ
อ๋อ ฝักเลี้ยวๆฝั่งนู้นนะ
ฝั่งนู้นก็ถึงแนวต้นไม้ไกลๆใช่ครับ
กี่ไร่30 ไร่เนอะ โอ้โห เขาท่า โอ้โห
ตรงนี้บ่อนี้เพิ่งขุดเมื่อตอนต้นปี
ไม่ผูกต้นปี โอ้เขาท่า โอ้โห สวยผมก็ชอบเหมือนกันไฟ โอ้ชอบจริงๆหาดูยากผมอยู่อู่ทอง
ที่อยู่ที่ไหนครับนี่ อ๋อ
ครับทำงานอยู่อู่ทอง ตอนนี้ลุงดำก็พามาดูควายสวยของพี่เขานะครับนี่ พี่ชื่ออะไรนะ
ผมภูดิตครับ
ภูประดิษฐ์นะครับ ชื่อภูประดิษฐ์
ภูดิต
ภูดิษฐ์นะครับพี่เขาชื่อภูดิษฐ์มีควายอยู่11ตัว นะครับนี่สวยงามๆมากอะ พ่อพันธุ์ก็สวยมากเลยครับนี่ เนี่ยพี่เขากำลังจะเลี้ยงทำพันธุ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ พี่เขาใครสนใจลูกอะไรค่อยมาคุยพี่เขาที ตอนนี้พี่เขากำลังสะสมอยู่ให้มันได้เยอะๆนะครับแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์สวยมากเลยครับเนี่ย พี่ด้านนั้นก็ตัวประมาณเท่าไหร่นะ
หมายถึง
ตัวยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดใช่ไหม
ถ้าตอนเนี้ย ราคาตลาดนะอย่างกับควายทั่วไปนะไม่ใช่ควายพันธุ์เนี่ยนะ
ควายต่อไป
หนึ่งปีเนี่ยหนึ่งปีมันก็อยู่ถ้าตัวเมียก็อยู่ประมาณสัก30,000
เอาตัวเมียอยู่มาพี่หันหน้า
ครับ
ตัวเมียอยู่ประมาณ30,000เนาะ
ครับส่วนตัวผู้ก็ประมาณ20,000
โอ้นะราคาตลาดนะ
ราคาตลาดนะ แต่ต้องดูไซส์ของตัวมันด้วยดูไซส์ของแม่มันด้วย
อ่ะแล้วตัวเล็กตัวนี้ตัวกลางถนนประมาณเท่าไหร่
ตัวเนี้ยใช่ฮะ
ตัวนี้
ตัวเนี้ยตัวผู้ประมาณ20,000
20,000นะ
ครับตอนนี้ควาย13
และ
เดือน
อ๋อถ้าแม่พันธุ์ตัวนู้นล่ะตัวลกออกอ่ะ
ตัวลกออกโอ้ถ้าแม่ตอนนี้ก็ตก4-5 หมื่นนะครับ 50,000 50,000 กว่า
อ๋อ ก็พอโอ้เศรษฐกิจนี้กำลังจะดีเนาะ
ครับ
มันทำไมแพงหรือยังไงมันหาดูยากอะพี่
คือราคาตลาดมันราคาปัจจุบันมันราคาประมาณนี้แหละถามว่าแพงไหมมันก็ไม่แพงหรอก
เหรอมันทำไมไฟมันหายากหรืองัวมันหาง่ายกว่าไฟหาง่ายครับ
ควายจะมีน้อยกว่าครับ
ไฟมีน้อยกว่าเริ่มจะสูญพันธุ์ใช่ไหมก็ยังไงไม่มีใครชอบเลี้ยง
ผมว่า
เออเขาไม่นิยมบริโภค
คือการบริโภคของคนเราบริโภคเนื้อวัวมากกว่าเนื้อควายเนาะ
อ๋อ
แต่เนื้อควายมันก็นิยมเป็นโซนๆนะทางเหนือเขาก็นิยมเนื้อควายมากกว่า
อ๋ออ๋ออ๋อเนาะ
แต่ว่าทางนู้นที่ผมเคยไปคือเขาจะเป็น
อ๋อ
ควายไซส์เล็กๆครับตัวแม่พันธุ์ที่ผมเคยไปเนี่ยประมาณนี้เอง
ไซส์เล็กๆเนาะ อ่าอ่าอ่า
ประมาณนี้เอง
อืม
ที่เขา
อืมอืม
เลี้ยงกันนะ
ครับผม
ไซส์ใหญ่คือเหมือนเขามองว่าเวลาทำแล้วมันก็เหลือ
อ๋อ
เพราะส่วนใหญ่ทางนู้นเขาจะไม่ได้ทำขายกันเป็นอาชีพอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ลักษณะเหมือนทำกินกันเองในบ้านอะไรเงี้ย
อ๋อ นี่อย่างพี่มันสะสมเยอะๆเนาะถ้าเขาสนใจพี่หรือไงคุยได้ไหม
ได้ครับได้
พี่ชื่ออะไรนะ
ผมภูดิตครับ
เอาเบอร์โทร
0929498954ครับ
ครับ ใครอยากได้ไฟล์สวยนะครับมาตำบลเจดีย์อำเภออู่ทองเราในสุพรรณบุรีนี่ ที่เขาก็จะเลี้ยงควายสวยๆไว้หลายตัวนะครับ
ผมในส่วนใหญ่ผมก็จะลงรูปลงอะไรในเฟซ
ในเฟซนะครับแต่ของพี่เขาสวยจริงๆครับตอนนี้แต่ตอนนี้พี่เขาบอกน้ำท่วมหน่อยแต่นี้ก็ไม่มีปัญหากับไฟก็ชอบน้ำอยู่แล้วนะครับ
เฟซ
น้ำท่วมสองข้างเลย นะครับ นี่นะครับนี่ หากินหาอะไรนะครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับเบอร์โทรพี่เขารู้แล้วถ้าใครสนใจไฟล์นะไฟล์สวยนะก็ติดต่อพี่เขามาโดยตรงนะครับจากเบอร์ที่พี่เขาพูดนี่นะครับพี่เขาอยู่ในไลน์ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ จากลุงดำครับ